ก่อนจะไปรับชมคลิป อย่าลืมซื้อเสื้อกับกางเกงของผมด้วย ตอนนี้มีวางขายเพิ่มเติมออกมา สอง ชิ้นแล้ว ราคาเพียงแค่ ห้า Robux ถึง สิบห้า Robux เองนะครับ ก็ถ้าใครสนใจอยากจะซื้อกดได้ที่ link ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็อย่าลืมมาซื้อกันเยอะๆด้วยล่ะ
ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนรับ Croc on Your Head นะครับ เป็นไอเทมฟรี ซึ่งอยู่ในอีเวนต์ของ Croc World นั่นเอง Croc World จะเป็นอีเวนต์ใหม่นะครับ เป็นอีเวนต์ที่เกี่ยวกับยี่ห้อรองเท้านะครับ หรือว่าแบรนด์รองเท้านั่นเองนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้หรอกนะว่ามันเป็นแบรนด์อะไรเนาะ ซึ่งวิธีการรับก็ให้ทุกคนเข้ามาใน map Croc World ก่อนนะครับ เมื่อเข้ามาใน map Croc World มินิเกมแล้วเนี่ย ให้ทำการกด skip เลยนะครับ แล้วก็ต้องรอ cutscene นี้ให้จบก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการข้ามไปเลยนะ โอเคนะครับ เมื่อ cutscene จบเสร็จแล้วเนี่ย ให้ทุกคนเดินไปตรงป้ายนะครับ ตรงนั้นเลย ซึ่งมันก็จะมีรูปร่างลักษณะบอกเราด้วยนะว่าหน้าตาของของฟรีเป็นยังไงเนาะ ตรงป้ายที่มีชื่อว่า free Croc นะฮะ ก็ตัว quest เนี่ยจะมีสองอันนะครับ ก็คือ quest แรกให้ทุกคนเล่นมินิเกมให้ครบสามเกม โดยที่เราต้องรอให้หมดเวลานะครับ จะชนะหรือแพ้ไม่สำคัญนะครับ แล้วก็ส่วน quest ที่สองเนี่ยก็คือให้ทุกคนเข้าคอนเสิร์ตนะครับ แต่ผมจะมาบอกวิธีการทำ quest แรกก่อนนะครับ ก็คือให้ทุกคนเล่นสามมินิเกมนั่นเองสามมินิเกมที่เราจะทำก็ก็คือให้ทุกคนเข้ามาตรงประตูสีฟ้าตรงนี้เลยนะครับ เข้าไปเลย เมื่อเราเข้าไปแล้วเนี่ย เราต้องทำการเล่นเกมให้ครบสามมินิเกมอย่างที่บอกไปนะครับ เมื่อเราเล่นครบแล้วเราก็สามารถกดออกได้เลยนะครับ ก็ผมไม่รู้ชื่อมินิเกมอันนี้นะครับ เพราะว่าผมเข้ามาก่อนเกมมันเริ่มนั่นเอง เอ้ย เข้ามาหลังเกมมันเริ่มแล้วนะครับ เกมนี้ก็ง่ายๆนะครับ ก็คือให้ทุกคนทำการข้ามถนนนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวรถเนี่ยที่ผ่านทางมาเนี่ยเป็นรถรองเท้านะครับ ซึ่งก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ อีเวนต์นี้มันเป็นอีเวนต์รองเท้าอยู่แล้ว ก็ให้เราเล่นไปเลยนะครับ ถ้าเกิดเราโดนรถรองเท้าชนเนี่ย เราก็จะถูกวางมาที่เดิมนะครับ ทำให้เสียเวลาเราก็ต้องมาเหมือนเดิมนะครับ เกมนี้ค่อนข้างเล่นยากนะครับสำหรับคนที่แหลกนะ คนที่ไม่แหลกก็อาจจะเล่นได้ง่ายนะครับ แต่ผมแหลก เนี่ยครับ เราจะถูกวาร์ปมา เมื่อหมดเวลาแล้วเนี่ย เราไม่ต้องห่วงนะครับว่ามันจะไม่นับนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราเล่นสามครั้งเนี่ย มันไม่ได้ระบุนะครับว่าเราจะชนะหรือแพ้เนาะ โอเคนะครับ ต่อมาเกมที่สองมีชื่อว่า คลีกลาวนั่นเองนะครับ ซึ่งคลอกลาวดูสิ ใช่ Croc Soccer นะครับ ไม่ใช่คลอกลาว ซึ่งเกมนี้ก็จะเป็นเกมฟุตบอลนะครับ โดยที่เรานั้นจะอยู่ใน ตัวรถรองเท้านะครับ แล้วก็ทำการเอารถรองเท้าเราเนี่ยพุ่งชนไอตัวบอลนะครับ ให้เข้าโกลคนอื่นนั่นเองนะครับ เป็นการเล่นมินิเกมแบบพวกคล้ายๆฟุตบอลเนาะ ก็น่าจะเข้าใจกันดีนะครับ เพราะว่าเกมไอพวก map ฟุตบอลเนี่ยใน Roblox มีเยอะมากนะครับ ก็ตอนเนี้ยผมให้เพื่อนช่วยนะครับ เพราะว่ารถผมมันเกิดการพลิกคว่ำนะครับ จู่ๆแบบตีลังกาสามตลบนั่นเองนะครับ ก็เนี่ยนะรถลอยได้ด้วยสุดยอด โอเคนะครับ เกม soccer ก็ได้จบลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือ เราก็รอเวลาไปเรื่อยๆนะครับ มันจะมีเวลานับถอยหลังอยู่นะ เป็นมินิเกมที่สามนั่นเองนะครับ อันนี้มินิเกมที่สองนะ ต่อมามินิเกมที่สามมินิเกมที่สามมีชื่อว่า สาม ดี Screech นั่นเองนะครับ ก็คือมันเป็นการแบบเหมือนเอาตัวรอดนะครับ อันนี้คือผมไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ตัวเกมเนี่ยก็คือให้ทุกคนเอาตัวรอดอยู่ในบล็อกสี่เหลี่ยมนะครับ ซึ่งเราต้องรอให้มันหมดเวลานะครับ โดยที่เราห้ามร่วงโดยเด็ดขาดนะครับ ก็เกมนี้ง่ายๆมากเลยนะครับ ก็เมื่อเราเล่นผ่านแล้วเนี่ยให้ทุกคนกดออกเลยนะครับ โอเค เมื่อเราออกมาแล้วเนี่ยให้ทุกคนมาเช็คตรงบอร์ดได้เลยนะครับ ว่ามันมีติ๊กถูกขึ้นหรือเปล่านะ ถ้าเกิดมีติ๊กถูกแสดงว่าเราทำ quest แรกเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ มันก็จะเป็นติ๊กถูกอย่างนี้นะครับ แสดงว่า quest สามมินิเกมเราเล่นเราทำได้เรียบร้อยแล้วครับ ต่อมาภารกิจที่สองก็คือให้ทุกคนทำการเข้ามาดูคอนเสิร์ตตรงนี้นะครับ ตรงประตูสีม่วงตรงนี้นะ เหลืองๆประตูเหลืองนะครับ ซึ่งเราจะยังดูไม่ได้นะครับ เราต้องรอหกชั่วโมงนั่นเองนะสำหรับของผมเนาะ ก็ให้เรารอดูพรุ่งนี้นะครับ ก็ผมมาบอกวิธีการรับไอเทมฟรี Croc on Your Head สั้นๆแบบนี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ อย่าลืมซื้อเสื้อเข้ากลุ่ม Discord กดติดตามแฟนเพจแล้วก็กดซื้อกางเกงด้วยสำหรับวันนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับ เขาบอกได้แล้วครับว่าของฟรีอีเวนต์นี้ค่อนข้างที่จะแปลกใหม่มากๆเลยนะครับ